และ action
Sound speed ยัง
แล้วแล้ว
ปรบมือให้หน่อย
อ่า
ผมมือทีนึง
ปรบมือให้หน่อย เรามานั่งทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพึ่งดิ
เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวเราให้ผ่านหมดนะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องผีเฮียนซีซั่นสี่ค่ะ
อ่ะเรามานั่งทำอะไรกัน
เรามานั่งทำอะไรกัน
เราแบบจะนัดกินข้าวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
ไหนๆก็ทำไมนะ
ต้องบอกว่าไหนๆก็ขึ้นซีซั่นใหม่ทั้งที
อ่ะ
อืม
เราก็จากที่เคยเห็นหน้าค่าตาพวกเรามาแล้วในไลฟ์สดรายการ
ใช่
จากปกติพวกเราก็แค่อ่านเมลเอาเรื่องเมลมาเล่า
อ่านเมล อ่าเรื่องคนอื่น
ใช่เดี๋ยววันนี้เราก็เอาเรื่อง <laughs> อย่าขำสิ
เหมือนดีดนะเราอ่ะ
คือ
อย่าขำสิ
คือปกติคือเราอะเอาเรื่องจากเมลก็คือเรื่อง
เออ
ใช่
ของคนอื่นแหละมาถ่ายทอดมานำเสนอให้ฟังใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ครั้งเนี้ยเราขอแบบ
เอาเรื่องพวกเรามาเล่ากันเอง
ใช่เอาเรื่องพวกเรา
อ่าใช่
แล้วก็เรื่องของคนใกล้ใกล้ตัว
ใกล้ตัวใช่
เหมือนคนรู้จัก
ครับ
ใช่มาเล่าให้ฟัง
พ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมา
อือฮึ
ใช่
มันเป็นอีกมันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งแบบคนละสไตล์อ่ะ
อีก mood หนึ่งอะ
ใช่
อีกมูดหนึ่ง
จะเป็น mood แบบพวกเราแบบอย่างเงี้ยแหละ
แบบเฮฮาปาจิงโกะนิดหน่อยนิดหน่อย
ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าปกติรายการเราจะไม่เข้าพร้อมกัน
ใช่
เออ
ถ้าในถ้าในรายการ
เออใช่
เฮ้ยวันนี้ดี
ถ้าใน ถ้าในรายการอ่ะเราจะสลับกันไป
ใช่เราจะมาคนละอาทิตย์
ใช่
ใช่
เราจะไม่ได้มาเจอหน้าค่าตา
อันนี้พอรวมปุ๊บบันเทิง
เนยเนยเนยว่า
เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
เนยว่าปวดหัว
เดี๋ยวรู้เลย
เนยว่าปวดหัว
เราหรือคนดู น่าจะคนดู
น่าจะคนดู
เอาเลยไหมเริ่มเลย
อ่ะอ่ะเออเออเริ่มเลย
เอาเริ่มจากนัดก่อนดีกว่าเพราะเพราะพี่เนยว่านัดน่าจะ
อ่ะเรื่อง
มีประสบการณ์ ค่อนข้างเยอะป่ะเพราะว่า เพราะว่าสมัยเรียนนัดเรียนที่อยุธยาป่ะเป็นเมืองเก่าแต่โบราณแต่ก่อน
ใช่ครับ ใช่เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เออ เออ
แต่ต้องบอกว่าเอาจริงๆอ่ะนัดนัดเป็นคนไม่เคยเจอผีเลย
อืม
ไม่ไม่มีเซนส์ทางนี้ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับแต่มันจะมาในความฝัน
เนาะ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาในความฝันเคยแบบฝันอยู่สองครั้ง
อ
อืม
ืม
คืออ่ะอย่างในฝันครั้งแรกต้องต้องเริ่มจากอย่างนี้ว่าตอนไปฝึกงานนัดเรียนปีสี่แล้วต้องฝึกงานนัดไปฝึกงานที่บริษัทอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งบริษัทหนึ่งก็คือเหมือนตอนไปอ่ะเรายังเป็นแค่เด็กฝึกงานอยู่
อืม อืม
แล้วก็บริษัทนั้นอ่ะได้โปรเจกต์มาโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ของทางทางรัฐบาล
อ่า
เขาก็ทำจัดอีเวนต์แหละแต่ตอนนั้นน่ะมันจัดอีเวนต์ไม่ได้ ก็เลยเหมือนต้องแบบว่า ทำเช่าสตูแล้วก็ไลฟ์สด
อืม
ตอนที่นัดเข้าไปนัดยังไม่ได้ทำอะไรมากจะมีแค่รุ่นพี่เข้าไปกันมันนัดเข้าไปช่วงเขาแถลงข่าวเป็นงานแถลงข่าวก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆก็พอเข้าไปตอนนั้นน่ะพี่ที่ออฟฟิศไปนัดไม่ได้ไปนัดอยู่ในออฟฟิศ
อืม
นัดก็ทำงานปกติแต่พอพี่เขากลับมาพี่เขากลับมาเล่าเรื่องให้ฟังก่อน คือพี่เขาอ่ะก่อนที่จะไปวันงานเขาต้องไปนอนค้างก่อนคืนที่โรงแรมแถวนั้น
อืม
เขาก็ไปนอนโรงแรมกันแล้วพี่เขาอ่ะเป็นพี่ผู้หญิงสองคน
อ่ะ
ที่ไปนอนโรงแรม แล้วเหมือนเขาได้ห้องที่มันมีห้อง connect อ่ะเป็นห้องประตูอ่ะ
ห้องที่ทะลุกันอะ
ใช่ใช่ที่มีประตู
เออ
เชื่อมห้อง
connect
เออเออเออ
เชื่อม
ใช่คือโดยปกติเขาจะทำงานเคลียร์งานกันก่อนที่จะไปงานของพรุ่งนี้เช้าใช่ปะ
อ่ะ
เขาก็นั่งเคลียร์งานกันกลางคืนนั่งเคลียร์งานกันไปก็แบบนั่งบนเตียงบ้างนั่งทำบนที่นอนบ้างอะไรเงี้ยก็สลับนั่งกันไปสักพักอันเนี้ยไม่มั่นใจว่าว่ากี่โมง
อืม อืม
เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเคาะประตู เป็นเสียงเคาะประตูจากห้อง connect
ห้องข้าง
ใช่เป็นห้องข้างเป็นห้อง connect ติดกัน ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ก็ไม่อะไรก็ทำงานกันต่อ ทำงานสักพักหนึ่งได้ยินเป็นเสียงบิดลูกบิดแหละแก๊ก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 
เหมือนแบบเหมือนแบบ
เหมือนจะเปิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ๆมันจะเข้าเออ
เหมือนจะเปิดอ่ะก็แบบเขาก็งงก็เลยออกไปดูแบบออกไปดูแบบประตูฝั่งนู้นว่าแบบห้องข้างๆว่ามีอะไรไหมแต่ประตูมันปิดอยู่
อ่าอ่า อ่า
เขาก็เลยก็คงเป็นแบบเด็กห้องนู้นมั้งเล่นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อะไรก็ผ่านไปจนเช้าเขาก็คุยกันว่าเออได้ยินแบบเนี้ยมีอะไรมีอะไร
อืม
เป็นยังไงจนตอนก่อนจะเช็คเอาท์เหมือนเจอแม่บ้าน
อืม
เปิดประตู ห้องข้างๆเปิดประตูอยู่เจอแม่บ้านก็คุยกับแม่บ้านว่าอืมห้องนี้มีเด็กเหรออะไรเห็นเล่นวิ่งเล่นทั้งคืนเลยบอกอ๋อห้องนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใครเช่านะ
อุ้ย แรงนะ
ยังไม่เปิดให้ใครอยู่เลย
ขนนี่ลุกพรึบ
แสดงว่าที่เขานอนอยู่เนี่ยห้องข้างๆไม่มีใคร
เออ ก็คือไม่มีใครแล้วแล้วเสียงเสียงใครที่มาเคาะเสียงใครที่มาเปิดลูกบิด
แรงนะ แรงนะ
อันนี้คือที่พี่เขากลับมาเล่าให้ฟัง
อ่า
เราก็เลยแบบ เริ่มกลัวแล้วว่าว่าถ้าเราไปนอนบ้างอ่ะ
อืม
จะเจออะไรเออเออ
เราจะเจออะไรบ้าง อืมทีเนี้ยพอผ่านไปจนนัดฝึกงานจบแต่ว่านัดอะได้ทำงานที่บริษัทนี้ต่อก็คือเขาจ้างต่อ
อ่า
ก็ทำจนที่ถึงงานอีเวนต์ของของที่เดิมอ่ะอีเวนต์ที่เดิมเลยของภาครัฐเนี้ย
อืมอืมอืม
ต้องไปทำ ซึ่งพอไปถึงอ่ะพอวันที่จะไปทำอ่ะเราต้องไปนอนก่อนเหมือนกันคืนหนึ่ง
อืม
เราก็เอาละในใจเราจะเจอเราจะเจออะไรไหม
เอาละ เพราะเพราะว่าเหตุการณ์ของพี่ก็คือยังอยู่ใน
ใช่ยัง
ยังอยู่
อ่า
อยู่ในหัวอยู่ยังอยู่ใน
ในหัว
อ่า
หัวอยู่เราก็แบบ
เสียวแหละ
เราก็แบบเราจะเจออะไรป่าวะแต่เขาบอกว่าโอเคคนละโรงแรมคนละที่นะที่นัดไปพักอะเป็นโฮสเทลเล็กๆไม่มีอะไรมาก
อ่า
อ่
อืม
อ่าก็ก็ไปนอนซึ่งมันเป็นอยู่ใกล้ๆกับที่ที่เราจะไปทำนั่นแหละก็ไปนอนกันซึ่งตอนนั้นอะเคลียร์งานกันจบแล้วไม่มีต้องเคลียร์งานอะไรตอนกลางคืนก็ปกติด้วยความที่เรียนท่องเที่ยวมาก็จะมีรู้พื้นฐานโรงแรมหน่อย
า
เขาให้เราเลือกห้องเอง
เฮ้ย
นัดอะเป็นเศษผู้ชายคนเดียวที่ต้องนอนคนเดียว
ไม่มีคู่
อุ้ย
ไม่มีคู่
คนอื่นเขามีคู่
คนอื่นมีคู่
คนอื่นมีคู่เรา
นัดไม่มีคู่
เราไม่มีคู่แล้วด้วยความที่ฟัง The Ghost เมื่อก่อนก็ฟัง The Ghost แหละเรื่องครูตีจำได้เลย
อ่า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  อ่า
เรื่องครูตีจำได้เลยว่าถ้าเป็นเตียง
จินตนาการ
twin คือเตียงสองเตียงเดียวสองเตียง
ที่มีเตียงเนี่ยสองเตียงเออ
ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะถ้าเรานอนคนเดียวแล้วเราเอาของไปวางอ่ะ แล้วผีที่เขานอนอยู่ตรงนั้นอ่ะจะย้ายมานอนใกล้ๆเราหรือเปล่า
จะย้ายมา เข้าใจไหมเออ
เออเออ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือเรื่องครูตีจำได้
เออเออ
ที่เขาอยู่ตรงนั้นไงเราเอาของไปวางแล้วกูนอนไหน
เออ แล้วผีแบบว่าอ่ะแล้วกูนอนไหน
ใช่
เออ
อ่ะ
ใช่เราก็เลย
ก็เลยมานอนกับเรา
จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่า จำไม่ได้เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปหาดู
insert ให้
บิวขึ้นตรงนี้นะ
<laughs> ก็
เอาอีกแล้ว
ก็คือเหมือนเหมือนตอนนั้นอ่ะเราก็มีในหัวแล้วว่าเราจะเจออะไรไหมก็เลยเขาให้เลือกห้องเราเลยเลือกเป็นเตียง
อืม
double ก็คือเป็นเตียงเดี่ยวแต่เป็นเตียงใหญ่
อืม
เราไม่เป็นไรเราก็เราก็ไปนอน
อืมอืมอืม
พอตอนไปนอนอ่ะ กลางคืนตกกลางคืนไปไม่มีอะไรเลย
อืม
ก่อนจะนอนไม่มีอะไรเลย สรุปตอนตกกลางคืนฝัน ฝันว่าแบบว่าตอนแรกรู้สึกแบบหายใจไม่ออก
อืม
หายใจไม่ออกนะแบบฟึดฟัดฟึดฟัดรู้สึกแบบแน่นหน้าอก
อืม
ลืมตาขึ้นมา ภาพอะเป็นภาพในห้องนั้นเลย
อืม
วอลเปเปอร์ห้องตู้เสื้อผ้านั้นตรงนั้นหมดเลยเป็นแบบบรรยากาศห้องที่เรานอนอยู่
อ่า
แต่เรารู้สึกได้เลยว่าเราฝัน
อืม
แต่บรรยากาศห้อง มองไปซ้ายมือมีผู้หญิง เป็นชุดขาว
อืม
หน้าซีดๆอันนี้คือแบบตกใจมากนอนกด
อืม
คือเขาเขานั่งเขานั่งขอโทษทีเขานั่งเขานั่งข้างเขานั่งข้างเตียงเรานอนอยู่แล้วเขากดที่หน้าอกเราอยู่
คือเขาขึ้นขึ้นมาทับ อ๋อ ท่านี้เลย
ใช่แบบแบบเหมือนกดกดอย่างเงี้ย
อืม
เราก็นอน ตอนแรกอะไม่ได้ตกใจกลัวหรืออะไรนะเราแค่แบบสงสัยอะว่าใคร นะถามว่าใคร
อ๋อนัดพูดออกมาเลยเหรอ
ใช่แบบจำได้เหมือนในฝันว่าพูดว่าใคร
อ่ะ
ใคร เป็นใคร นัดปกตินัดเป็นคนไม่ค่อยตะคอกคนนัดไม่ค่อยพูดหยาบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
อืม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 
จนแบบไม่ไหวจริงๆมันกดหน้าอกเยอะมาก จนต้องถามว่า จะลงมาไหม
เดินได้นะเดินได้นะคลิปรอคลิปรอ
โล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 
เดินได้นะ
รีบไปรีบไปรีบไป
ไป
นัดจำไว้เมื่อกี้ถึงถึงตรง
ไปไป
อ่ะจำได้จำได้
ไหน
ไม่ค่อยตะคอกใครเออ
ปกตินัดอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคำหยาบไม่ค่อยตะคอกใครเท่าไหร่นัดก็เริ่มแล้วใคร
เออ
เป็นใคร
เออ
จนสุดท้ายนัดไม่ไหวจริงๆมึงเป็นใคร
จริงเหรอ
นัดถาม
สุด
ซึ่งปกตินั้นไม่พูดคำหยาบเลย
ไม่เลย
ไม่ค่อยไม่ค่อย
เออเออ
แสดงว่าสุดแล้ว
เออ
อ่ะนัดจนแบบมึงเป็นใคร
อ่ะ
หลุด ในกาปลุกขึ้นมาตื่น
อ
จนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกแบบอ้าวมันเป็นบรรยากาศห้องเดิม
ืม อืม อ่ะ
คือแบบรู้สึกตัวได้ว่าตื่นก็เอาไปเล่าให้พี่ที่ออฟฟิศฟัง
อืม
ก็สืบสาวกันไปคุยกันไปคุยกันมาไอ้โฮสเทลเนี้ย มันเคยเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าแล้วเขามา renovate เป็นโฮสเทล
อ
อื
ื
ม
ม
แต่คือก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรที่
สเต็ป
ใช่ใช่
แบบอันนั้นแต่แค่เป็นเหมือนมัน renovate แหละ
ใช่ใช่แต่ก็คือไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแล้วแล้วมาอะไรหรือหรือก็หรือ
ใช่ คือคือ จำหน้าได้ไหม
จำไม่ได้คือแบบหน้าขาวๆแบบโพลนๆแต่นั้นไม่ได้แบบสังเกตหน้าขนาดนั้นแค่แบบ
อืม
อืม
ยังงงอยู่เลยว่าเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
แต่แต่ตอนนั้นที่แบบน้าถามว่าใครมึงเป็นใครเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นเหรอ
เขาก็ยังอยู่ยังอยู่แบบก็ยังนั่งกดนั่งกด
นั่ง อ๋อนั่งอย่างเงี้ยเหรอ
กดหน้าอกก็แบบพอมึงเป็นใครถึงหลุดถึงแบบในกาปลุกหลุดขึ้นมาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะ เจอจริงๆหรืออาจจะแค่กลัวจากที่เคยเล่าว่า ฟังรุ่นพี่เขาเล่า
อ่า
เหมือน
ว่าเจอ
อ่าแล้ว
จิตปรุงแต่ง
ผีแล้วจิตมันไอ้นี่
อ่า
เออเหมือนเราคิดเอง
ขึ้นมาเองหรือเปล่าอาจจะอาจจะคิดไปเองก็ได้
หรือเหนื่อยไงวันนั้นแบบเหนื่อยแล้วแบบ
อืม ต้องเตรียมงานไปพรุ่งนี้แล้ว
เออ
มันเพลียมัน
ก็กังวลงานพรุ่งนี้
เออเออ
เพลีย
ด้วยอะไรแบบเนี้ย
มันเพลียแล้วแบบ สมองมันคิดอะไรไปเองอะไรงั้น
ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็เลยแบบไม่ได้ปักใจเชื่ออะไรว่าว่าเป็นจริงๆก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ว่าแต่ถ้าเรานอนอยู่แล้วเราเจอสภาพแบบว่า อย่างเงี้ยอยู่อ่ะ
เออหลอนนะ
หลอนดิ
เออ
มึงเป็นใครเนี่ย
มึงเป็นใครเฮ้ยมันเหมือนเรื่องนั้นอะที่ผีออกมา
แบบจนแบบจนแบบไม่ไหวจริงๆว่ามึงเป็นใคร ก็แบบสุดจริงๆอ่ะก็เลยแบบมึงเป็นใครขึ้นมาแล้วก็หลุดไปเลย
หรือว่านัดสวดมนต์ก่อนนอนหรือเปล่าตอนนั้นอะ
นัดสวดทุกคืน
อ่า
ไม่ว่าไปที่ไหนนัดสวดทุกคืนอยู่แล้ว
เขาอาจจะมาแบบขอบคุณค่าที่สวดให้
อาจจะแบบนี้อันนี้ท่าเลย
แล้วแล้วกดหน้าอกนะทำไม
<laughs> ท่า พี ซี อาร์
แล้วกดหน้าอกทำไมนะหายใจไม่ออก
ขอบคุณค่ะที่มาให้อะไรต่อไปใครมา ยางเยงยาวปากกระเป๋าเยงเฉิบเอ้า
พี่ชนะไงอันนี้อันนี้คือค้อน
เยี่ยม เยี่ยมอ๋อค้อน
โอเคโอเค
ค้อนมีง่ามไอ้ยมีด้าม
ของ
มีด้าม
มีด้ามค้อน
ตะปูตะปู
อ๋อ
ของ เนยเป็นไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
ครับ อือฮึ
เพราะว่าไม่เคยเจอผีเป็นเรื่องของรุ่นน้องที่เพิ่งเกิดแบบสดสดร้อนๆก่อนมาถ่ายเลยนะรุ่นน้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
เหมือนป่วยอ่ะไม่ได้เป็นเออแอดมิดก็เลย
แอดมิด
อือฮึ
อืม
เข้าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลใจกลางเมืองกรุงเทพ
ใจกลางกรุงเทพเลย
เออใจกลางกรุงเทพเลยคือ
ขออนุญาตถามก่อนได้ปะรัฐหรือเอกชน
เอกชน
อ่าเอกชน
ใจกลางเมืองกรุงเทพแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเก่าป่ะโรงพยาบาลเนี้ยเก่านะ
ครับ น่าจะเก่าอยู่นะ
เก่านะเก่าเลยอะ
น่าจะเก่าเออเก่ารุ่นน้องไม่ได้เขา
น่าจะเก่าอยู่
รุ่นน้องคนนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่เจอผีไม่บ่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอเลยอ่ะเออมันก็ไปแอดมิทเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมประมาณคืนที่สองประมาณห้าทุ่มอันนี้มาเล่าให้ฟัง
อือฮึ
ห้าทุ่มนางอ่ะนอนอยู่แล้วนางเจาะน้ำเกลือข้างซ้ายเท่ากับว่ามือขวาไม่มีอะไร
อ่าฮะ อืม
ปุ่มกดเรียกพยาบาลอยู่ข้างนี้
อืม
อ่ะ นางบอกนางนอนไปแล้วเพราะว่าด้วยฤทธิ์ยาด้วยอะไรต่างๆนานาร่างกายอ่อนเพลียก็นอนไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ขยับไม่ได้ ก็ถ้าพวกเราพูดก็คือผีอำอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
เออก็คือผีอำนั่นแหละคือแต่ตอนนั้นมันบอกมันขยับไม่ได้เลยลืมได้แต่ตาแล้วก็หันได้แต่หัวอะไรเงี้ยพอ
อืม
อือฮึ
ลืมตาปุ๊บ นางบอกข้างขวานางที่ไม่ได้เจาะน้ำเกลือ
อ่า
ขาคือมือมันอยู่อย่างนี้ถูกปะล่ะ
อ่ะนอนอย่างนี้เจาะอย่างนี้
เออ ขามันหนักมากนางก็เลยลืมตาดูแล้วก็ดูแบบ อย่างเงี้ยพงกขึ้นมาดูอย่างเงี้ย
อือฮึ
ปรากฏว่าเป็นผู้ชาย หัวล้าน
อืม
ผิวเหมือนพลาสติกผิวใสๆผิวมันๆ
สะท้อนสะท้อน
เออแต่หัวล้านนะ
เออเออ
ครับ
นอนนอนแล้วก็เอาขาเอาหัวเกยเกยขาอยู่อย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วก็ ตามองตากับรุ่นน้องพี่เนย
คือตาสบตากันเลยตอนเนี้ย
อย่างนี้เลย
ใช่คือนอนอ่ะคิดภาพคนนอนแล้วก็เอา
อ่าฮะ
เออ
ขาเกยเกยขาอ่อนอ่ะ
อ่าฮะ
เออแล้วก็มองหน้าอย่างเงี้ย แล้วรุ่นน้องพี่เนยก็แบบว่า
นี่หลอนอะ
อะไรวะแล้วขยับไม่ได้เข้าใจคนขยับไม่ได้
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ปะขยับได้แต่ตาอะไรเงี้ย แล้ว ผู้ชายคนนั้นผู้ชายหัวล้านคนนั้นอ่ะก็พูดกับรุ่นน้องพี่เนยว่า พูดอย่างเงี้ยแล้วก็ แอบเห็นนะว่าเล่นเกม
เฮ้ย
พูดอย่างเงี้ย โอ้ยขนลุกเออพูดกับรุ่นน้องพี่เนยว่าแอบเห็นนะว่าเล่นเกมแล้วรุ่นน้องพี่เนยบอกว่าฟันปากเขาอะ เป็นไม่ได้ฟันแบบพวกเราอะเป็นซี่เล็กๆๆๆแล้วมันห่าง
แหลม
แหลมแหลม
กันเออเล็กๆๆๆแล้วมันระหว่างฟันมันมีช่องว่างอะ
แหลม
อ่าฮะ
เหลืองๆอะ
โอ้โหย
เอออย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วรุ่นน้องพี่เนยว่ากูไม่ได้เล่นเกมแบบเล่นเกมอะไรวะกูไม่ได้เล่นเกมเลยอะไรเงี้ยแล้วรุ่นน้องพี่เนยมือมือข้างนี้มันเจาะน้ำเกลือใช่ป่ะมือข้างนี้มันว่างมันก็พยายามดันหัว
อือฮะ หัวออกไป
ดันดันจิกจิกแต่คนนั้นเขาก็ยังยังเกยแล้วก็มองอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เออจนแบบ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ไปจนรุ่นน้องก็เอื้อมมือไปกด ไอ
เรียกพยาบาล
เรียกพยาบาล
เออเรียกพยาบาลพอเรียกเสร็จปุ๊บมันก็จะพยาบาลเขาก็จะตอบกลับมาถูกไหมว่าแบบคนไข้มีอะไรคะน่ะผู้ชายหัวล้านคนนั้นก็หายไป
อ่าฮะ
เออรุ่นน้องพี่เนยก็แบบว่าพอพยาบาลมาก็แบบว่าเล่าเหตุการณ์ให้พยาบาลฟังพยาบาลก็เหมือนประมาณว่าคงจะเหนื่อยแล้วแบบ
อืมอืม
จินตนาการไปเองแบบไม่มีอะไรหรอก
จิตปรุงแต่งไป
ยาอาจจะยาด้วย
ไม่มีเออแบบไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
จนพยาบาลออกไปรุ่นน้องพี่เนยก็แบบ ไม่ไม่รู้จะทำไงก็คือไลน์หาเพื่อนโทรหาเพื่อนเพื่อนของรุ่นน้องพี่เนยก็พูดประมาณว่ามึงได้ซื้อที่ยัง
อ
เอ
ได้เออ
ื
อ
ม
แบบได้เอาเหรียญวางหรือคือคือทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันสบายใจอ่ะ
วางบนเตียง ตามความ
อืม
เออตามความเชื่อซื้อที่ยังสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาเลยเขาอาจจะเป็นเจ้าของเตียง
เชื่อตามความเชื่อ
เออเจ้าของเตียงที่ตายก่อน
นี้ก่อนมึงก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
รุ่นน้องพี่เนยก็ทำตามทุกอย่างจน อยู่อีกสักสองคืนมั้งมันก็บอกว่าเออก็ไม่เจออะไรแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เจอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร
อันนี้คือเป็นห้องเดี่ยว
ห้องเดี่ยวคือนอนห้องพิเศษใช่ปะ
ห้องพิเศษ
อ่าห้องพิเศษเตียงเดี่ยวคนเดียวเลย
เออห้องที่นอนคนเดียวเออเตียงเดี่ยวนอนคนเดียวเลยแล้วแล้วคือนางนางใช้ชีวิตทำงานอยู่ในเมืองกรุงคนเดียวไงแบบพ่อแม่
อือฮึ
อืม
ก็แค่มาเยี่ยมแล้วก็กลับบ้านไปนางก็ต้อง แอดมิดคนเดียวอะว่าง่ายๆคือค้างคนเดียวอะไรเงี้ย
แต่แต่ถือว่ากล้ามากนะเอามือไป
โอ้
ใช่คือมันทำอะไรไม่ได้อะ
เอามือไปขยับอ่ะ
จะหนีก็ไม่ได้
ใช่แต่ตอน
ใช่
จะลุกก็ไม่ได้
เออ
น้ำเกลืออยู่
โอ้ย
แต่ตอนที่มันเล่าให้ฟังคือแบบตอนที่แบบมันบอกช็อตเนี้ยแล้วแบบแอบเห็นนะว่าเล่นเกม
ช็อตเนี้ยสยอง
คือแบบ
เออ
ถ้าเป็นกู กูไม่ได้เล่นค่ะนึกออกว่าไม่ได้เล่นไม่ได้
ก็คนมันไม่
เออ
เล่น
ได้เล่นอ่ะ
เขาทักผิดคนหรือเปล่าวะเขาทักผิดห้องหรือเปล่า
เออแล้วแบบอะไรวะ ใช่แบบตอนที่ตอนที่เล่าให้ฟังอะก็แบบเออ น่ากลัวนะแต่คือต้องบอกก่อนว่ารุ่นน้องคนเนี้ยไม่ได้เจอผีครั้งนี้ครั้งแรกคือ
อ่าฮะ
มันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยที่โรงพยาบาลสมัยมันแบบ
อืม
admit ตอนเด็กๆก็เคยเจอนะเออเดี๋ยวครั้งหน้า
อ่าฮะ เป็นคนมีเซนส์อยู่
เดี๋ยว
เออพี่ว่า
อ่อนๆ
ครั้งหน้า
ใช่พี่ว่าใช่
เป็นคนมีเซนส์อยู่อ่อนๆเลยเจอได้
ใช่เออแล้วยิ่ง แล้วยิ่งสภาวะร่างกายจิตใจที่ตอนนั้นอาจจะแบบไม่แข็งแรงป่ะแบบ
อ่า
ป่วย
ป่วยอ่ะเออ
คนป่วยอ่ะก็เลย
คนป่วย
เออเออเออ
เปิดรับง่าย
แล้วดันไปอยู่ในสถานที่ที่แบบมีแต่อะไรเต็มไปหมดก็น่าจะจูนติด
ผีเยอะ
โรงพยาบาลขึ้นชื่ออยู่แล้วเกิด
โรงพยาบาล
เกิดแก่เจ็บ
เกิดแก่เจ็บ
ใจกลางเมือง
ตาย
ตาย
อยู่ในนั้นหมด
กรุงเทพ
เฮ้ยเรื่องนี้ก็สยองอ่ะ
น่ากลัว
อืม
มันมันแบบว่าช็อตเนี้ย
คิดภาพถ้าถ้าเป็นคุณคุณชยานันท์คุณจะทำยังไง
กรี๊ดแตกเลย
ผิวผิวผิวแบบผิวสีพลาสติกคือผิว
ไอ้
เออใช่เขาบอกว่าไอ้
โปร่งใสเลยปะ
เฮ้ยหรือ
น้องพี่นายบอกเป็นแบบผิวเหมือนพลาสติกอะหัวล้าน
เขาอาจจะโดนแรปหรือเปล่าวะ เขาอาจจะโดนแรปแบบแบบ
โย
แบบ
อ๋อไม่ใช่พลาสติกอืม
ไม่ใช่โยนนั้น นี่ก็เสียงจากเด็กวัดไม่ใช่แล้ว
เอ้ย อาจจะโดนแรปปะ
ใช่เหมือนแบบตายแล้ว
เอ้ยแต่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าคนเวลาผิวไฟไหม้อันนี้ไม่รู้ไม่มีความรู้นะคนผิวไฟไหม้เขาจะใช้อะไรแรปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แรป
อ่า
เออเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
อันนี้ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเลย
เป็นไปได้ไม่มั่นใจถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะคะ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ
แต่บางทีอาจจะเป็น วิญญาณที่ดีหรือเปล่า
มาเตือนนะ
ที่แบบผิวจะแบบสะเพาะเออ
ผ่องๆเนี่ยเหรอ
อ๋อมีออร่ามีออร่าออกมา
หรือเปล่าหรือเปล่าแต่แต่ก็น่ากลัวตรงที่ที่บอกว่าฟันเป็นแบบ
อ่า
เหลืองๆแหลม
เหลืองๆแล้วแบบซีซีซี
แหลม
ๆดีไม่กัดลงไป
อะน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว
กัดนี่คือแบบเจ็บเลย
ถ้าเป็นเนยเนยก็จะแบบหนูเล่นเกมอะไรคะ
เนี่ยอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
ๆครับ
ของพี่อ่ะ
อือฮึ
มันจะเกี่ยวกับแบบแถวบ้านแถวแถวแบบ
อืม
เพชรบูรณ์เรียกว่าอีสานไหม
อ่า
เพชรบูรณ์เรียกว่าอีสานปะ
เหนือตอนล่างปะ
เคยคุยกับพี่แจ็คอยู่เรื่องเนี้ย
เพชรบูรณ์อีเนี่ยไอ้ว่าอี
พี่ผิง
เหนือเหนือตาล่างใช่ไหม
เหนือเหนือตอนล่างอีสานตอนบน
อีสานตอนซ้าย
ใช่ไหม ซ้ายซ้ายล่างๆเป็นเต็ง
อีสานตอนซ้าย
ใครรู้
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะคะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ก็เรื่องเนี้ยของพี่อ่ะ
ครับ
มันเกิดตั้งแต่แบบสมัยเมื่อสี่สิบปีที่แล้วมันเกิดที่แบบหมู่บ้านเล็กๆ
อืมอืม
อือฮึ
อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
อืม
ก็เป็นจังหวัดของพี่นี่เอง ตอนนั้นอ่ะมันจะแบบเทคโนโลยีไฟฟ้าถนนหนทาง มันจะไม่มีแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ยังเข้าไม่ถึง
ใช่เวลาเดินทางก็จะแบบใช้เกวียนมันจะเป็นวัวสองตัวผูกติดกันเคยเห็นไหม
อือฮึ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็เวลาจะไปไหนก็ต้องนั่งข้างบนเกวียนแล้วก็แซะแซะแซะ
อ่าใช้แส้
ตี
เออ
ตีให้มันเดินใช่ไหม
แล้วให้วัวเดินไป
อ่า
ครับ
แล้วการเดินทางแบบต้องใช้ไม่แบบหลายวันเลย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วไฟฟ้าเนี่ยไม่มีก็ต้องใช้เทียนแล้วก็ตะเกียง น้ำประปาก็ต้องไปแบบไปแบกเอาอะ
อืม
รู้จักกะคุไหม
ฮะ
ไม่รู้จักอะไรอ่ะ
กะคุเหมือนแบบถังอะถังเหล็กๆอะที่เขาใช้
กระเป๋งเอาไม่ใช่
อ่ะกระแป๋งก็ได้
กระเป๋ง
อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบว่าอย่างเงี้ย
เนี่ยคนละภาคกันแล้วเราอะ
เออนั่นแหละแล้วก็ต้องไปหาบน้ำเนี่ยที่แบบว่าอยู่กลางหมู่บ้าน
ครับ อ่า
เรื่องเนี้ยมันเกิดแบบตั้งแต่ น้องคนเนี้ยอายุหกขวบ
อืม
ชื่อว่าแดง
อืม
แล้วก็มีน้องชายที่ชื่อว่าวอนอายุสามขวบ
อ่า
พ่อแม่เนี่ยจะปล่อยให้อยู่บ้านกันสองคนเพราะว่า
อือฮึ
พ่อกับแม่จะต้องไปดูไร่นาที่ต่างอำเภอเพราะว่ากว่าจะมาทีเนี่ยทั้งเกวียนทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลานาน
อืมอืม
เดือนนึงอ่ะถึงจะกลับมาเอาแบบข้าวสารอาหารแห้งมาให้ลูกแต่เขาก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะเพราะว่าเด็กสมัยก่อนนะเก่ง
อืม
เก่งมากเนาะเหมือนแบบการดูแลตัวเองอะ
ครับ
ความยากจนทำให้เราแบบต้องสู้อะ
อ่าเราต้องถีบตัวเองขึ้นมา
ใช่แล้วแถวๆนั้นก็แบบมีญาติล้อมรอบอยู่แล้วอ่ะแล้วเด็กคนชื่อแดงเนี่ย นิสัยของเขาจะเป็นคนแบบแก่นๆห้าวๆเพราะว่า จะต้องแบบต่อสู้เพื่อดูแลน้องอ่ะ
ครับ
แล้วน้องเนี่ยจะต้องแบบเป็นคนขี้ขลาดตาขาว
อ่า
เป็นคนเหมือนรักพี่แหละแต่เปล่าไม่มีเพื่อน ก็ต้องแบบเกาะกลุ่มกับพี่ไว้ วันนั้นน่ะ สองคนเนี้ยก็ไปแบบไปเหมือนเดินไปโรงเรียนเหมือนกันนี่แหละแล้วก็ได้ยินชาวบ้านก็พูดกัน มื้อนี้ซิมีหนังกลางแปลงมาฉายเด้ออ้าวแดงก็ตาเปล่งประกายละบอกว่าโอ้ยความบันเทิงมาเยือนแล้วน้องเอ้ยก็เลยแบบชวน
อ่ะ
ลาไปเป็นหมู่เยื่อยนะเอื้อยนะเด้อเพราะว่าหนังกลางแปลงมันเลิกดึก
ก็คือไปไปเป็น
อย่าย่าน
ไปไปด้วยกัน
เพื่อนเนาะ
ใช่ไปเป็นเพื่อนนะเด้อน้องก็
อ่า
บ่ไปได้บ่เอื้อยผมง่วงนอนแบบเด็กมันไม่อยากดูอยู่แล้วอ่ะ
อ่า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 
อ่าฮะ
น้องก็พี่ก็ประหลอดเดียวเฮ็ดไข่ทอดให้กินเฮ็ดอย่างให้กิน
อืม
เย็นมากลับมา แดงก็หุงข้าวหุงเอ้ยแบบสมัยก่อนหุงข้าวรู้ไหมว่าทำยังไง
ใส่ ใส่ไม้ไผ่ที่สานกันแล้วก็ฮึฮึฮึอย่างเงี้ย
ไม้ไผ่ที่สานกันอ่ะอันนั้น
เขาเรียกว่ากระชอน
กระชอนเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ของแต่ของพี่เนี่ย แม่อ่าเป็นแม่พี่แล้วกันอ่าเรื่องนี้ของยายแดง
อ่ะ
อ่า
<laughs> ยายแดงเนี่ยแดงเนี่ยทำไงรู้ไหมก็เอาข้าวมาใส่ในในหม้อ
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็เอาน้ำใส่
อืม
ต้มให้มันเดือดเดือดให้ข้าวมันแตกก่อน
อือฮึ
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วก็รินน้ำออกคือใช้ไม้ไผ่อ่ะอ่ะสอดเข้าไปป๊าบวิถีชาว
ใช่ ใช่ใช่
มันจะมี
บ้านเลย
ใช่วิถี
ก็คือหม้อมันจะมีหูสองหูแล้วก็หูตรง
เอา
กลาง
ฝา
อ่าใช่
ใช่
ก็เอาไม้ไผ่สอดกลาง
เอาไม้ไผ่
อ่า
สอดกลางปุ๊บ
นึกออกแล้ว
แล้วก็รินน้ำออก
แล้วก็รินน้ำออกอันนี้คนบ้าน
อ่า
อ่ะคนบ้านเดียวกันเด้
เดียวกัน เอ๊ะพอรินน้ำออกเสร็จปุ๊บโอ้ยไม่ใช่นี่
เอ้ย
ผิดผิดแป๊บนึงขอจูนภาษาก่อนพอรินน้ำเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาข้าวมาดงดงหมายถึงว่าทำให้ข้าวมันขึ้นหม้อ อ่าให้มันเป็นเม็ดเหมือนเหมือนเหมือนข้าวสวยที่เรากินอ่ะ
อืมอืม อ่ะ
อันเนี้ยเด็กหกขวบคิดดูต้องต้องต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยแล้ว
ต้องทำ
อ่าฮะ
ต้องไปหาบน้ำอีกแดงก็ทำกับข้าวให้น้องกินแล้วก็บอกเออวอน
ไอบอนเออ
เออวอนเดี๋ยวไปอาบน้ำเด้อล่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งหนังกันเด้อ วอนก็อาบน้ำแดงก็อาบน้ำแบบหอมชุยเลยเตรียมตัวที่จะไปดูหนังกลางแปลง แดงอ่ะก็เตรียมแบบว่าตะเกียง
อือฮึ
แล้วก็ไอ้ไม้ขีดอ่ะ
อ่าฮะ
ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตอนดึกอ่ะมันมันมันมืดตึ๊บเลยเนาะทางอ่ะมัน
ครับ
อืมอืมอืม
คือมันไม่มีไฟอ่ะ
ไม่มีไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่ พอประมาณสักห้าโมงเย็นก็ไปถึงที่หนังกลางแปลงคนที่ในหมู่บ้านก็ไปรวมตัวกันเพื่อที่จะซื้อหาแบบหาเที่ยวอ่ะแล้วก็ไปดูหนังหนังกลางแปลงสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้มันจะขึงแบบผ้าขาวๆ
ถึงผ้า
อือฮึ
อ่า
ใช่อืม
แล้วก็จะมีไอ้ไฟอ่ะฉายเข้าไป
สายเออ
อือฮึ
ไอ้เครื่องมอเตอร์ดุดๆๆๆๆอยู่งั้นอ่ะ ก็มีขายแบบไข่ปงไข่ปิ้งขายลูกอมลูกอม
อือฮึ
แต่แดงกับวอนอ่ะไม่ได้ซื้อเพราะตังค์ไม่ค่อยมี
อืม
ก็เหมือนแค่ไปนั่งรอดู จนหนังอ่ะฉายไปเรื่อยๆคนที่จะแบบเริ่มเยอะๆก็เหลือน้อยๆเพราะบางคนก็
กลับบ้านไป
มันดึกแล้ว
อืม
อืม
อ่าก็เหลือลอมแหลมลอมแหลมพอหนังจบ แดงก็แบบจุดเหมือนเหมือนจุดตะเกียงอ่ะแล้วก็เตรียมเดินพร้อมกับคนอื่นเขา
อ่า
แต่สองคนนี้ขาสั้น แล้วก็เหมือนแบบเดินคุยเล่นกันอ่ะ
ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันเหรอ
ตามไม่ทันคนอื่นเขาแบบเหมือนเหมือนถึงบ้านเขาแล้วอ่ะเขาก็แวะบ้านนั้นว่านบ้านนี้บ้านนี้เหมือนแบบ
เออเออ
ค่อยๆหายไปอ่ะ
เออเออ
สักพัก ไม่มี
อ้าว
ไม่มีเลยเพราะว่าบ้านแดงอ่ะมันอยู่แบบสุดโคก
เพราะเป็นเด็กด้วยแหละ
อ๋อใช่
เป็นเด็กด้วยแบบเดินเล่นจูงเอ้ยเอ้ยมื้อนี้นางสนุกดีอะไรเงี้ยคือคือเขาจะ
อืม อ่า
คุยกันไป
คุยไป
อืม
แล้วกว่าจะไปถึงบ้านเนี่ยมันต้องผ่านสองโคก แล้วโคกหนึ่งมันก็คือเนินนั่นแหละ
อ่
อืม
อ่าโคกหนึ่งเนินหนึ่งแล้วแล้วแต่ละโคกเนี่ยบ้านก็จะไม่มีต้นไม้เนี่ยจะขึ้นแบบสูง
า
อือฮึ
มีต้นพงต้นไผ่แล้วมันมืดด้วยแล้วอันนั้นอ่ะมันเป็นคืนเดือนดับมั้ง
อือฮึ
ทั้งต้นไม้ขึ้นสูงทั้งเดือนดับด้วย
อือฮึ
มันก็แบบยิ่งมืดตึ๊บไปกันใหญ่
อืม
สักพักก่อนจะเดินถึงโคก แดงก็แบบคุยกับน้องนี่แหละมือนึงก็ถือตะเกียงมือนึงก็จับแขนน้องไว้เนาะกลัวน้องหลุดหนี
อืม อืม
สักพักลมพัดวืบไอ้ตะเกียงน่ะดับพับแดงก็ ล่าละไฟไฟเหมือนกันว่ากลัวนะแต่แบบไม่คิดไม่คิดละไม่คิด ไอ้เจ้าวอนก็เงียบไอ้เจ้าวอนก็เออเอ้ยเอ้ยแล้วก็กระชากมือเอ้ยไปอย่างเงี้ย
อ่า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 
แดงก็เอ้ามึงเป็นยังวอนล่ามึงเป็นยัง
เออเออ
อ่าฮะ
เออแล้วตอนนี้วอนก็ว่าแล้วน้องแล้ววอนก็ทำท่าเนี้ย
สนุกว่ะเออ
วอนก็ทำท่าเนี้ย
เออ
เอ้ยผมย่านผมย่าน ไอ้แบบจะแดงก็บอกว่าย่านอีหยังเอ้ยเอ้ยอยู่นี่เอ้ยอยู่นี่เอออย่างงี้ใช่ปะ
เออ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 
ผมเห็นผีตรงนั้นผีแบบ
เอ้ย
ชี้เองสิ อยู่ตรงกอไผ่ ผมเห็นคนเฒ่า อย่าอย่าเข้าไปใกล้หลายเป็นหยังวอนเป็นหยัง ลิ้นมันชีโดนเอื้อยอย่างเงี้ยแดงก็ขนลุกปื๊บขึ้นอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ยมึงอย่าบอกจังซี่ผีอยู่ไสวะแบบแดงกลัวไงกลัวแต่แบบว่ากูข่มอ่ะ
อ่าอ่าเออ ใจดีสู้
อ่า
เออ
เสือ
อืมผีอยู่ไสวะกูจะเตะให้เบิ้งเด้อย่างงี้เอออย่างนี้เลย
โอ้โห จะเตะผี
เออเออเออ
เพราะตะเกียงก็ไม่มีแล้ว
ครับ
เออ
แล้วสักพักลมฟัดวูบขึ้นมา
เออ
แดงก็โอ๊ยแบบเหมือนแบบอุ้ยผีอีหลีตัวนี้
เออ
วอนไปกลับบ้านแบบน้องก็นั่งกลัวแล้ววอนน่ะก็ตัวแบบ พอๆกับแดงอ่ะ
อ่าฮะ
แดงก็พยายามจะไปอุ้มเนาะล่าก็ไม่มาไง
เออ อ่ะ อ่ะ
ก็พยายามไปอุ้มอุ้มเสร็จปุ๊บมันหนักไง
กลัว
อ่ะ
หงายเปิงเงิงเลยพอหงายเสร็จปุ๊บแดงก็ต้องแบบกระฉุดกระชากกันอะมึงมึงไปเถอะลาต่างคนต่างร้องไห้เลยนะเพราะแดง
ครับ
อืม
ก็กลัวแล้วตอนนั้นอะ
อ่า
เออเพราะว่าจะไปเตะเขาด้วยไงเราสักพักก็แบบลากลากลากจนไปถึงแบบผ่านโคกแบบเลยโคกไปนิดนึงวอนเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนไม่รู้
อือฮึ
ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปก่อนพี่เลยพี่ก็แบบโอ๊ยร้อนเนี่ยร้อนเนี่ยแบบถอดรองเท้าถอดเกิบออกเออถอดเกิบออกแล้ววิ่งไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด
ทิ้งทิ้งเออ
ครับ
จากนั้นไปถึงบ้านตอนไหนไม่รู้ไปถึงก็แบบขึ้นไปนอนอยู่ชั้นสอง
อือฮึ
แล้วก็ห่มผ้าเนี่ยห่มคนละผืนไม่ได้นะ
อืม
ย่านกลัวมากกลัวผีมันจะมาแบบมาแบบมาดึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม
ภาษาเด็กแล้วก็บอกว่าเออเจ้าที่เจ้าทางซอยลูกแน่ซอยลูกแน่อย่าให้ผีเขามาในบ้านเด้อ
อืม
แล้วเอ่อวอนก็บอกว่าที่หลังเอื้อยบ่ต้องพาผมไปแล้วเด้อผมย่าน ก็แบบพากันขนหัวลุกกัน
อืม
แล้วแดงก็บอกว่าเออลาที่หลังเนี่ยเอื้อยซิบ่พาไปแล้วเด้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนก็ปลอบใจน้องเนาะ
ก็ปอบไปครับ
อืม
แล้วเช้ามาก็หัวตั้งกันทั้งสองคนเลย เนี่ยก็เป็นเรื่องเรื่องวีรกรรมแล้วพอผ่านไปประมาณสักเดือนนึงมันก็มีหนังเขามาฉายอีก
อือฮึ
แดงก็พาวอนไปเหมือนเดิม
อ้าว ไม่เข็ด
ไม่เข็ด
ความสนุกก็
ก็เด็กไง
เออแดงมักมวน
อ่าฮะ
มักมวน
เออเรื่องเรื่องก็มีประมาณเนี้ย
ความบันเทิงมาถึงแล้วใช่ไหม
ความบันเทิงมาถึงแล้วเพราะว่าสมัยก่อนอะทีวีก็ไม่มีนะ
อ๋อใช่ใช่
คือใช่คือ
เออ
เด็กพอจะหาความสุขหรือจะหากิจกรรมก็ต้องออกไปนอกบ้านไปไปตามงานที่เขาจัด
ใช่
ใช่
ให้อยู่แล้วเออไม่
เนี่ยแหละมันเป็นความสุขของคนสมัยก่อนเด็ก
เราได้ถามวอนมาครับว่าสิ่งที่เห็นนะคืออะไร
ๆอ่ะก็คือเขาจะเห็นเป็นแบบคนแก่
อ่าฮะ
อืม
ๆแล้วแบบเหมือนยืนอยู่สองคนอะ ลิ้นยาวๆที่ที่วอนบอกว่าจะไปโดนลิ้นแล้วหมายถึงว่าลิ้นอะมัน
อ๋อ
อ๋อ
มาอย่างนี้ สมัยก่อนนี่ผีแบบแลบลิ้นปิ้นตาแบบให้เห็นชัดๆเลยอะ
อ่ะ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 
แล้วแดงอีกอีกนิดเดียวอะเห็นวอนบอกว่าอีกนิดเดียวจะโดนลิ้นแล้วอะ
อื้อหือ
อื ม
คือเด็กมันก็เลยกลัว
ขนาดว่าอยู่ไกลมาก
อยู่ไกลแต่ลิ้นเข้ามาอย่างนี้ไง
โห
แต่ที่บอกเป็นผู้เฒ่าก็คือเห็นเป็นคนแก่แน่เลยเนาะ
คนแก่สองคนเลย
จริงป่ะ
อ่ะเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบผีต้นไผ่ที่ดังในหมู่บ้าน
อืม
อ๋อเหรอก็คือเขาในหมู่บ้านนะเขาเขารู้กันอยู่แล้วใช่ไหม
รู้
เหมือนเป็นตำนานในหมู่บ้านเลย
ใช่
เป็นเรื่องเล่าในหมู่บ้าน
อืม
อันนี้คือเหมือนเป็นผีดี
ผีดีก็ว่าดี
เป็นผีที่ปกปักปกปักหมู่บ้านหรือว่าเป็นผีที่คนกลัวในหมู่บ้าน
ผีคนผีคนธรรมดาแล้วตายไปเป็นผีเนี่ยแหละ เออแบบผู้เฒ่า
อืม
เขาอาจจะลิ้นยาวก็ได้
ผู้แก่ เขาอาจจะลิ้นยาวอย่างนั้นเขาแบบอาจจะมายืนดูไอ้เด็กสองคนนี้มาทำอะไรกันวะอะไรประมาณเนี้ย
หรืออาจจะส่งคอยส่งหรือเปล่าเพราะว่าแบบเห็นเป็น
เออ จะ
อันตราย
เด็กสองคนจะกลับบ้านอะไรเงี้ยก็คอยส่งว่าเออให้กลับอย่างปลอดภัยนะ
กลับบ้านแล้วไง ปลอดภัย
แต่แต่ถ้ามาลิ้นยาวอะไรโอเคไหมล่ะ
อะไรแบบนี้
ก็ไม่ต้องก็ได้ขอบคุณแต่ไม่ต้อง
และสวัสดีไปเลย
ขอบคุณแต่ไม่ต้อง
เออก็ประมาณนี้แหละ
หุยน่ากลัวนะถ้าเจอจริงๆตอนนั้นอ่ะ
เออ
ด้วยความที่มันมืดอ่ะ
โอ้มืดแบบเดือนดับอะ
มืดแล้วแล้ว
พอคืนเดือนดับ
ตะเกียงดับแล้วอยู่กันสองคน
อืม
เออหกขวบสามขวบอะ
ตาย
อืม
เป็นมึงมึง
จินตนาการได้สารพัดเลย
ใช่
เป็นมึงมึงทำไงอ่ะ
เออ
มืดมากอ่ะ
ก็ไม่ไปดูแต่แดงอะเป็นคนมักม่วนไง
จะเตะผีแล้ว
จะเตะผีแล้วเก่งเออ
ด้วยความเป็นพี่ไงก็ต้องข่มให้น้องดูก่อน
สักพักร้องไห้เหมือนกันเลย
จบพัด
แค่นี้
อ่ะแค่นี้เหรอ
เออแค่นี้เลย
แค่นี้เลย
อ่ะแค่นี้ก็แค่
เอาแค่
ก็
นี้
นี้เหรอ
ตัดตอนตัดตรงที่ไอ้
เฮ้ย
กี่นาทีอ่ะ
ที่แอน
กูเซ็ตตั้งนาน
ก็เดี๋ยวไอ้นี่ไง